สวัสดีค่ะวันนี้นะวัลย์สวนครัวจะนำน้ำหมัก ยาสูบมาฉีดพ่นไล่เพลี้ยไล่แมลง ตอนนี้เพลี้ยแมลงเริ่มมาลงที่พริกแล้วนะคะ ก็จะนำมาใช้ สูตรนี้วัลย์สวนครัวทำไว้นานแล้วนะคะ ยังใช้ไม่หมดก็จะนำมาใช้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมด อย่างน้อยต้องหมักให้ได้หนึ่งเดือนนะคะ ค่อยนำมาใช้ถึงจะดี ค่ะ แต่สำหรับน้ำหมักของวัลย์สวนครัวนี้เจ็ดเดือนแล้วนะคะ ถังนี้ กรองก่อนนะคะ ก่อนจะใช้ ตัวนี้ก็เป็นน้ำขี้เถ้านะคะ น้ำขี้เถ้าเราสามารถทำได้บ่อยๆนะคะ ค่ะ เรานำขี้เถ้ามาผสมน้ำ ให้ได้หนึ่งคืนแล้วเราค่อยเอาน้ำ มาใช้นี่ค่ะ น้ำของขี้เถ้าก็จะมี ไม่ต้องใช้น้ำยาจับใบนะคะ ถ้าเราใช้น้ำขี้เถ้าผสมลงไปนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้อยู่ที่ประมาณ ห้าช้อนหรือว่าเนี่ยประมาณนี้นะคะ กะเอาค่ะ ไม่ไม่ตายตัวนะคะ ไม่มีสูตรตายตัว เพราะว่าเป็นน้ำหมักนะคะ แล้วก็ผสมกันสองตัวนี้ลงไปนะคะ แล้วก็นำไปฉีดพ่นไล่เพลี้ยไล่แมลง ค่ะมาดูเพลี้ยแมลงนะคะ ที่เกาะใบพริกตอนนี้เริ่มเยอะมากเลย พอพริกใบงามเพลี้ยก็จะมาลง ค่ะ แล้วก็นำน้ำยาสูบที่เราทำไว้นะคะ มาฉีดพ่นแบบนี้เลยนะคะฉีดให้เปียกเลยนะคะ เขาจะได้ไล่หนีออกไป สามวันนะคะ ฉีดครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เริ่มเยอะ ถ้าเกิดเป็นไม่มากนะคะ อาทิตย์ละครั้งหรือว่าสิบห้าวันครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ ไม่ได้ดูตั้งแต่แรกนะคะ มาเห็นเนี่ยค่ะ ก็เลยนำมาฉีดพ่น ค่ะ ตอนนี้เป็น หลายต้นเลยนะคะ พริกที่ปลูกไว้ ที่สำคัญเราต้องฉีดตอนเย็นนะคะ สำหรับไล่เพลี้ยเนี่ยค่ะ ฉีดตอนเย็นๆจะดีมากจะเห็นผลเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราฉีดพ่นไปได้สองวันนะคะ เขาก็มีน้อยลงนะคะ เพลี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวครบสามวันจะฉีดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่ว่าเขาจะได้ หายไปเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ เพลี้ยลงพริกนะคะ ใช้สูตรนี้ ดีมากค่ะ นี่ก็มาเปิดน้ำใส่ผักชีผักที่อยู่ข้างหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ สปริงเกอร์ทำง่ายๆนะคะทุกคนใช้สายยางสวมแล้วก็ใช้ไม้ปักเพื่อไม่ให้ หลักล้มนะคะนี่ค่ะแล้วก็ ฉีดไว้แบบนี้นะคะ เป็นผักชีนะคะแตงเราก็ยังมีลูกอยู่นะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกใหม่แล้วนะคะแตงเนี่ยค่ะ แตงกวาปลูกใหม่ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะ มะม่วงเขียวเสวยนะคะต้นนี้ ต้นยังไม่ใหญ่แต่ว่าออกช่อแล้วนะคะนี่ค่ะ น่าจะติดลูกอยู่บ้างนะคะเพราะว่าปีนี้มีหลายช่อ เพื่อนๆมาดูมะพร้าวน้ำหอมนะคะนี่ค่ะปีนี้ดกจริงๆค่ะลูกเริ่มใหญ่แล้วนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นผักชี ผักชีตรงนี้ลองเพาะแบบไม่ได้ใช้ฟางคลุมนะคะแล้วก็หยอดเป็นร่องๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็ขึ้นดีค่ะผักชี หน้าหนาวก็จะปลูกง่ายหน่อยนะคะไม่เหมือนหน้าร้อน ค่ะ สปริงเกอร์ทำไว้สองอันนะคะหลังบ้านกับหน้าบ้าน หลังบ้านก็ใช้ทำเหมือนกันนะคะใช้ ข้องอกับข้อต่อแล้วก็หัวสปริงเกอร์ติดลงทุนไม่กี่บาทนะคะก็ได้ใช้ สปริงเกอร์แบบนี้นะคะใช้สายยางในการเสียบนะคะ ใช้ไม้ปักไว้ไม่ให้ล้มแบบนี้ค่ะแล้วก็เป็นสปริงเกอร์ได้เลยนะคะนี่ค่ะ ใบเตยเราก็กอใหญ่แล้วนะคะนี่ค่ะใบเตยที่ปลูกไว้ เมื่อวานนี้ก็นำคะน้าลงดำอีกแปลงหนึ่งนะคะนี่ค่ะเป็น ผักคะน้า ก็เป็นกะหล่ำปีนะคะทุกคน เพื่อนๆท่านไหนชอบกินกะหล่ำปีนะคะนำมาปลูกได้เลยนะคะ หน้าหนาวจะปลูกไม่ยากหน้าหนาว ค่ะ แต่ว่าต้องคอยดูหนอนด้วยนะคะ เพราะชอบหนอนชอบกินกะหล่ำค่ะ มะเขือเทศ เบี้ยมะเขือเทศนี่ก็เริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยวก็แยกไปปลูกได้อีกแล้วนะคะนี่ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคมจะสิ้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านทุกคนทุกท่าน จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ฝากติดตามวัลย์ สวนครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ